แล้วทุกคน เฮ้ย เพิ่นก็ไห้ตลอด วันที่ 29 สิมาหาอีกเด้อ ตั้งใจ ตั้งใจ ตั้งใจทำงาน <coughs> สายฝนก็สิได้กลับแล้วเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็สายฝนก็สิฝากไว้เบิดเท่านี้แหละเนาะ เดี๋ยวคันว่ามีเวียกวันที่ มาบ่มีเวียกวันที่ 24 ก็วันที่ 29 เนาะ วันที่ 29 ก็สิมาเบิ่งคอนเสิร์ตหล้าขึ้นคอนเสิร์ต เพราะว่ามันก็บ่ได้ไกลปานใด
ยังบ่มีค่ารถค่า
<laughs> โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเฮาสิมาเล่นอยู่
รอบหน้าดูแลให้
เทคแคร์ เทคแคร์ เทคแคร์นะ แล้วเจอกัน แล้วเจอกัน อยู่นำแม่หั่นแหละ ไปเฮ็ดเวียกไป บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัย
เอารถคันดำแม่